สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู การนำเสนองานนะครับ ในวิชา การศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้นะครับ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และปีที่ 2 นะครับ ส่วน ตอนนี้จะเป็นการนำเสนองานนะครับ ซึ่งเป็นวิชาการสื่อสารและการนำเสนอนะครับ เป็นวิชาที่กับคล้ายๆกับโรงงานนะครับ คือ ให้นักเรียนไปศึกษาความรู้นะครับ ในการสร้างสิ่งของหรือชิ้นงานมานะครับ แล้วก็ให้มานำเสนอนะครับ ใช้เวลาในการศึกษาเนี่ย1เทอมแล้วก็นำเสนอ ในการทำรายงานอะไรอีกประมาณ1เทอมนะครับ เช่นของกลุ่มนี้ เป็นการเอาหญ้าคานะครับ มาประยุกต์นะครับ
รูปต้องมีประกอบ
ก็คือประมาณว่า
ทุกข้อเลยทั้งหมดทั้งหกข้อเนี่ยวิธีการ
หญ้าคาเนี่ยมัน อาจจะมีคนทำมาเป็น100 ปีนะครับ แต่ว่า เราจะพัฒนาหรือต่อยอดยังไงนะครับ ในยุคปัจจุบันเนี่ยว่า เราจะมีการปรับปรุงพัฒนายังไงนะครับ ไม่ใช่ว่าการทำหญ้าคามันมีมาเป็น100-200 ปีก็ ยังจะทำเหมือนเดิมนี่ก็ ไม่ใช่นะครับเราคือว่าเมื่อวิทยาการมันก้าวหน้าไปเนี่ยเราก็จะไปศึกษาดูว่า มันมีอย่างอื่นไหมนะครับ ที่ทำให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกกลุ่มหนึ่งครับ ส่วนกลุ่มนี้นะครับก็น่าจะเป็น เทียนหอมนะครับ เทียนหอมโดย เอาตะไคร้มาทำร่วมไปด้วยนะครับ แต่ก็คงจะมีวิธีเขาก็คงทำมาเยอะนะครับ แต่ว่า ทำยังไงให้มัน ดูแตกต่างออกไปนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยอาจจะเป็นแพ็กเกจหรือว่าอาจจะเป็น ตัวชิ้นงานเองนะครับ อย่างของกลุ่มนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นการ สานพัดใช่ไหมหนู อ๋อเป็นการสานพัด นี่ครับ คือจากที่เป็นธรรมดาก็เป็นสีใช่ไหมให้มันเป็นสีใช่ไหม มีการย้อมสีแล้วก็อาจจะเพิ่มลวดลายอะไรเข้าไปนะครับ ให้มันดูแปลกตานะครับ กลุ่มนี้ก็เป็นพวงกุญแจนะครับพวงกุญแจ เราจะสังเกตเห็นว่าจริงๆมัน ก็มีมานานนะครับ มันก็มีมาเยอะ แต่ว่าอย่าลืมว่า บางอย่างเนี่ยของเราเนี่ย อย่างเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราเป็นคนโตเนี่ยเราเคยเห็นมาแล้วแหละสิ่งแบบนี้นะครับ เรารู้ว่ามันทำยังไงนะครับ แต่ว่าสำหรับนักเรียนเนี่ย สำหรับเด็กนะครับ ถ้าเขาได้ลงมือทำเนี่ยมันคือความรู้ของเขานะครับ มันคือการได้ฝึกทำได้ลองทำได้ทำมันจริง ๆนะครับ แล้วก็ ในมุมมองของคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาอาจจะทำออกมาได้ดีกว่า หรือว่าได้ออกมา แปลกใหม่กว่านะครับ ของคนที่เขาเคยทำมาแล้วนะครับ หรือบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าของเดิมหรอก แต่ว่ามันอาจจะ มีอะไรที่แปลกใหม่ออกไปนะครับ สร้างความแตกต่างได้เลยนะครับ ก็เป็นวิชาการศึกษาค้นคว้านะครับ ของ นักเรียนชั้นม.5 และม.2 ครับนะครับ อันนี้ก็เป็น โคมไฟจากช้อนพลาสติกนะครับ น่าสนใจมากครับ กลุ่มนี้ ทำถุงลูกทำลูกชุบจากถั่วแดงนะครับ นี่อันนี้คือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับกำลังจะ ชิมลูกชุบนะครับแต่ผู้อำนวยการบอกว่าไม่เอาละ ไม่ชิมดีกว่า นะครับ คือในบรรยากาศนะครับ มีนักเรียนนะครับ มาตั้งบูธเยอะมากนะครับเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ หลายๆกลุ่มนะครับในหลายกลุ่มก็จะมีการ ไปศึกษาค้นคว้านะครับ ให้เวลาในการศึกษาค้นคว้าเนี่ย1เทอมนะครับ1เทอมนะครับ คือวิชาการศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้นะครับ และอีก1เทอมก็เป็นการมาเขียนรายงานนะครับ รายงาน5บทนะครับ เขียนรายงานแล้วก็เตรียมนำเสนองานนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เข้าสู่การนำเสนองานก็จะเหมือนการสอบปลายภาคของวิชานี้นะครับ ก็ตัดเกรด เป็นวิชาที่ให้นักเรียนได้ลงมือทำและลงมือปฏิบัติอย่างจริงนะครับ เป็นวิชาที่สนุกนะครับ สนุก คือเราจะเปิดกว้างนะครับ เปิดกว้างเลย อยากศึกษาเรื่องอะไรก็ทำได้ทุกเรื่อง ได้ทำได้เต็มที่เลยนะครับ การศึกษานี่ไม่มีขอบเขตอยู่แล้วครับ อยากทำอะไรก็ทำได้นะครับ ขอให้เป็นเรื่องที่ มีประโยชน์นะครับ
ให้กิน
มันมีหลายๆกลุ่มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ละกลุ่มนะครับ
ก็เลยมาต่อยอด
เรามาดูกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้เนี่ยทำหมวกสานจากกกนะครับบางทีเราจะเห็นแต่เสื่อนะครับแต่ว่ากลุ่มนี้
โอ้ยลม อาเพศตลอดเวลาเลย
ดู
เอกสารเป็นยังไง
หมวกสานจากกกนะครับ พี่นายผมขอดูหน่อยครับ
ตกเยอะไหมคำพูด ตกเยอะเลยเนาะ
นามา
ผลิตภัณฑ์มีความแข็งแรงนะครับเนี่ยนะ
หน้ามา
อะไรนะ
หน้ามาแป๊บ
ก็สวยงามนะครับแข็งแรงใช้งานได้จริงนะครับ
มาไป ไอ้น้าไอ้ขันน้าพลาสติกนี่คือ
ขันนา
ทำจริงนะไม่ได้ซื้อมานะครับเนี่ย
แต่มันตกทุกคำเลยครับเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ ที่จะมานั่งสารโชว์แล้วนี่นะ
มันอย่างนี้แหละ
นี่ครับเป็นผลงานของนักเรียนชั้นม.5 นะครับ
ไม่ได้คะแนนเลยไม่มานั่งสารโชว์
เนาะสักนิดนึงเนาะ
ไม่มีแมน
5/2
เป็นคลิปก็ได้ตอนทำ
กลุ่มนี้นะครับทำน้ำพริกกากไก่ สมุนไพรนะครับนี่ท่านผู้อำนวยการมาให้กำลังใจอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ เป็นการศึกษา
อะไร
มาดูน้ำพริกกันนะครับ นี่ครับ เห็นแล้วนึกถึง TikTok ของบังอ่ะ
เงี้ย
เจมจนอะไรสักอย่าง
เจ้มจน
บางจ๋า
บังจ๋า
กินสามคำสวดอภิธรรม3
แล้ว
คืน
นั่นแหละนั่นแหละ จริงแสดงว่าเคยดู TikTok ช่องเดียวกัน
คำแรกไม่เป็นไรคำต่อไปขึ้นสวรรค์
อร่อยอะไรแล้วเราปอติ๊ก
ผ่านแล้วผ่านแล้วเพื่อนนะ
อร่อยปอติ๊กตึงยืนรอเลย
อร่อยให้
เมื่อกี้นักเรียนบอกว่าอร่อยได้6สกปรกให้10นะครับอันนี้ก็คือหยอกนะครับหยอกมาให้กำลังใจนักเรียนนะครับจริงๆ
นะครับของจริงเนาะ
ก็คือตอนแรกอะนักเรียนอาจจะให้ผอ.ชิมนะครับยื่นให้ผอ.แต่ท่านผอ.บอกว่าเอาไว้ดีกว่ายังไม่กล้าชิม แล้วก็ใส่อะไรได้อันที่ช่องของบางอะมันบอกว่าใส่อะไรได้ที่เป็นผงอะมาซาล่าเลย แล้วก็เพิ่มมาซาล่าอีกอะไรประมาณนั้น นี่ครับก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับทำน้ำพริกกากไก่สมุนไพรนะครับแม้แต่คนทำเองยังไม่กล้าชิมนะพี่ดู ล้อเล่นนะครับล้อเล่นล้อเล่นผ่านไปได้ด้วยดีนะครับสุดยอดมากเลยเยี่ยม เรามาดูกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้เนี่ยทำครีมขัดรองเท้าจากเปลือกกล้วยนะครับนี่ก็เอารองเท้าของจริงมาให้ดูนะครับ เห็นกระปุกแบบนี้นึกว่าปุกปลาร้านี่ไม่ใช่นะครับ <laughs> คือปุกครีมขัดรองเท้านะครับโดยทำมาจากเปลือกกล้วยใช่ไหม อ๋อวาสนาบอกว่าทำมาจากเปลือกกล้วยนี่ลองขัดแล้วนะครับใช้ได้ มดไม่มาตอมใช่ไหม
ไม่ค่ะ
มดไม่ขึ้นรองเท้านะ นี่ครับโอ้โหสุดยอดมากเลย แล้วเราไปดูจากไหนมานะครับ เอา <laughs> สุภรัตน์อึ้งเลย ดูมันจากเน็ตใช่ไหมแต่เราทำได้ดีกว่าเน็ตนะครับนี่โอ้โห นี่เจ้าของแบรนด์นะเนี่ยในอนาคตเนี่ย จะเป็นเจ้าของกิจการนะครับเนี่ย ทำดีๆแล้วก็ ทำแพ็กเกจให้มันสวยงามแล้วก็วางขายได้เลยครับเนี่ย ของแท้นะครับ ทำเองกับมือครับ เพิ่งเสร็จเมื่อวาน <laughs> ทำไมคุณรู้ทันหนู ทำเสร็จนานแล้วใช่ไหม นะครับเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีความ มุ่งมั่นในการทำงานนะครับเยี่ยมมากเลยนะครับ ครีมขัดรองเท้าจากเปลือกกล้วยนะครับ นี่ก็เป็นท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับมาให้กำลังใจ ลูกๆนะครับ ในการนำเสนองานนะครับยังมีอีกหลายกลุ่มนะครับเพียบเลยนะครับ นำเสนอกัน ตลอดบ่ายของวันนี้เลยครับ อันนี้เป็นพี่ๆม.6 นะครับ ซึ่งเคยทำแล้ว ในปีที่แล้วนะครับวันนี้ก็จะมาให้กำลังใจน้องๆนะครับมาเดินนะครับเหมือนเดินช็อปนะครับ เรามาดูกลุ่มนี้กันต่อนะครับกลุ่มนี้ทำเรื่องอะไรครับบางปอนสวัสดีครับบางปอน
กล้วยทอดสมุนไพรครับผม
โอ้โห
กล้วยทอดสมุนไพร
ครับอันนี้มาเยี่ยมเฉยๆนะไม่ได้มาประเมินนะครับแต่ว่าเดินมาให้กำลังใจเฉยๆนะครับของทัศนัยรู้สึกว่ามันร้อนๆนะเหมือนทำเมื่อคืนยังไงไม่รู้เนี่ย
ใช่ครับ มืออุ่นนะครับตื่นเต้นครับ
งานแบบงานไหม้มากเลยนะครับน่าจะทำเสร็จเมื่อคืนอันนี้ก็ทอดร้อนๆอยู่เลยนะ
สามารถชิมได้
ครับครับครับ เยี่ยมมากเลยกล้วยทอดสมุนไพรนะครับของทัศนัยโพกระต้นนะครับเนี่ยน่ากินนะครับจริงๆแล้วถ้าทำดีๆเนี่ยเอาไปวางขายได้เลยเนี่ย วางขายร้านน้าไทยร้านกาแฟร้านอะไรเงี้ยนะ แพ็กเกจสวยมากเลยอันนี้เราก็ปริ้นเองใช่ไหมปริ้นเองทำเองทุกอย่างนะครับโอ้เยี่ยมมากเลย ครับ น่าทานน่าทาน เดี๋ยวประเมินเสร็จแล้วจะมาแอบเอาสักถุงนึงได้ไหมเนี่ย เยี่ยมมากเลยนะครับให้กำลังใจนะครับกลุ่มนี้นะครับเราไปดูกลุ่มอื่นกันต่อนะครับ กลุ่มนี้ทำ สานเปยวนนะครับสานเองแล้วเราไปเอาเศษผ้ามาจากไหนครับเนี่ยอย่าบอกว่าเอาเสื้อตัวเองมาฉีกนะ
เปล่าค่ะ ที่บ้านมันมีเศษผ้าเหลือค่ะ
แล้วอ๋อที่บ้านมีเศษผ้าเหลืออยู่แล้ว
ผ้าพื้นใหญ่เลยมาตัด
อ๋อเป็นผ้าผืนใหญ่มาตัด โอ้สุดยอดมากเลยม.5 ทำสานเปล น่าสนน่าสน ไม่ได้ซื้อมาแน่นะ ทำเองนะโอ้สุดยอดมากเลยเก่งมาก ให้กำลังใจนะครับอีกกลุ่มหนึ่งสานเปลนะครับ นี่นะครับน่าสน มาดูกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้เป็นของม.2 นะครับ ลดเสียงดัง กลุ่มนี้ของม.2 นะครับ น่ารักนะครับม.2 ทำเรื่อง รองเท้ากันลื่นจากฝาขวดนะครับนี่ครับเอาฝาขวดมาทำรองเท้ากันลื่นนะครับก็เป็นการคิด นะเป็นการคิดค้นก็ค่อยๆต่อยอดไปนะครับคือ ทำมาเนี่ยมันอาจจะยังใช้เลยไม่ได้นะครับแต่ว่าเราก็มีการปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าครั้งเดียวจะประสบความสำเร็จเลยนะครับ แต่มันก็เป็นการฝึกให้นักเรียนนะรู้จักคิดนะครับรู้จักค้นคว้าดูนะครับว่า เอาอะไรมาทำอะไรได้อย่างเงี้ยครับนี่ก็น่ารักนะครับ
ดีอ่ะเด็กน้อยน่ารักครับนี่นะ
น่ารักน่ารัก เรามาดูกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้น่าสนมากนะครับเนี่ย ทำสเปรย์ไล่แมลงหวี่นะครับเนี่ยโอ้ครับซึ่งผมเคยไปค้นหาอยู่ว่า อะไรบ้างที่มันสามารถไล่แมลงหวี่ได้นะครับกลุ่มนี้ก็ เยี่ยมมากนะครับคิดค้นสเปรย์ไล่แมลงหวี่นะครับ บางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดเองนะครับแต่ว่าไปเอาสูตรมาจากอินเทอร์เน็ต แต่มันก็ยังดีนะครับเพราะว่าเป็นการต่อยอดนะครับอาจจะเปลี่ยนสารตั้งต้นอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าก็อาจจะมีอยู่แล้วแต่เราอาจจะทำให้กลิ่นมัน หอมขึ้นนะครับอะไรเงี้ยนะครับให้มันใช้ได้แล้วมันไม่ระคายเคืองอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นการ ค้นคว้าของนักเรียนนะครับเรามาดูผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม นี่แหละครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงแว่วๆว่า ตะไคร้เป็นส่วนประกอบนะครับสเปรย์ไล่แมลงหวี่ เยี่ยมมากนะครับเป็นของม.5 นะครับ เรามาดูกลุ่มนี้กันบ้างครับกลุ่มนี้ทำกระเป๋าจากเสื่อกก กลุ่มที่แล้วเนี่ยเขาทำหมวก กลุ่มนี้ทำกระเป๋า ทำเองใช่ไหมครับเนี่ยอ๋อคุณจำได้แล้ว ที่พวก ที่ไปโคราชนะเนี่ยกลุ่มนี้เคยไปนำเสนองานที่มหาวิทยาลัย ราชภัฏนครราชสีมานะเนี่ยได้รับรางวัลมาด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยเยี่ยมมากเลยนะครับเป็นการตอนนั้นมันไปโครงการ ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะ เอาผลิตภัณฑ์ที่มีในชุมชนไปเนี่ยแล้วนักเรียนก็มาต่อยอดเนี่ยเยี่ยมมากเลย เนี่ยตั้งแต่กระบวนการทำเนี่ย จริงๆแล้วทางบ้านชาวบ้านเขาอาจจะทำอยู่แล้วใช่ไหมแต่พวกหนูมาทำแล้วก็ต่อยอดจริงๆแล้วมันก็ดี คือประมาณว่าเหมือนเป็นคนรุ่นใหม่อ่ะ คือคนเฒ่าคนแก่เขาก็อาจจะยังไม่เก่งเรื่องโซเชียลเนาะแล้วพอเรามาทำเนี่ยเราเอาพวก เทคโนโลยีพวกโซเชียลเข้ามาต่อยอดเนี่ยแล้วก็ มันจะทำให้คนเห็นสินค้าของเราเนี่ยมากขึ้นไง
ตอนนี้ขายได้แล้ว
ขายได้แล้วใช่ไหมเนี่ยเริ่มมียอดขายเริ่มมีการสั่งจองมีออเดอร์
เหลือใบสีแดงค่ะครูอาจจะอุดหนุนได้นะคะ
อะไร
เรือใบนี้ค่ะ
ใบละ 500
500 บาทโอ้เยี่ยมมากเลย ครูถ้าครูยังไงอ่ะ <laughs> คือครูถ้าครูถือมันก็อย่างนี้อ่ะนะ ธันวานะมันก็ ไม่ใช่ไง จริงๆก็ซื้อไปฝากคนอื่นก็ได้นะถ้ามีคนพิเศษ ซื้อไปฝากบ้านต้องหาก็หาไปบ้านกันล้อเล่นล้อเล่น <laughs> เยี่ยมนะครับเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ดีมากเลยนะครับเสื่อกก จากก็ทำกระเป๋าจากกกไม่ใช่เสื่อกกทำกระเป๋าจากกกมันก็ดีบางคนอาจจะมองว่ามันธรรมดาแต่ มันเมื่อมันมาอยู่ในมือของคนรุ่นใหม่ไงนะจากอะไรที่มันธรรมดามันก็จะไม่ธรรมดาครับจะมีแนวคิดใหม่ๆมาต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่น่าสนใจอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเนี่ย สุดยอดมากเลย มาดูกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้เนี่ยเป็นนักเรียนชั้นม 2/2 นะครับเนี่ยเราดูหน้าตาออกสื่อได้ใช่ไหมไม่ต้องเซ็นเซอร์นะอายุไม่ถึง18 ปีแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะมีเงินตาด้วยเงินตา เนี่ยทำอะไรเอาให้ท่านผู้ชมทายว่าเขาทำอะไรนะครับ ให้ทายครับดูจากนี้แล้ว
ไม่ต้องท้ายหรอกมั้งครับ
ไม่ต้องทายใช่ไหมเฉลยเลยมันก็คือ เหยื่อปลอมที่ใช้สำหรับ ตกปลานะครับใช้สำหรับตกปลาเนี่ยนะต้องจับไปดีระวังมันเกี่ยวมือ นี่นะครับเป็นการทำเหยื่อปลอมนะครับเนี่ย ก็เป็นการที่นักเรียนไปดูมานะครับจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับบางที อาจ บางคนอาจจะมองว่ามันก็ไปลอกมาจากเน็ตหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะครับบางทีเราก็ไปดูเป็นแนวนะครับไปดูเป็นแนวเพื่อที่จะมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดัดแปลงนะครับดัดแปลงให้มันดีขึ้นหรือให้มันแปลกตาขึ้นนะครับนี่นะ ก็เป็นการศึกษาค้นคว้าในสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับเราชอบอะไรแล้วก็ทำในสิ่งที่ชอบนะครับ ดีนะครับก็มีการคิดค้นอยู่เรื่อยๆเนี่ยครับขั้นตอนการทำเนี่ย ช้อนนี่ก็ไม่ยังไงนะขโมยมาจากโรงอาหารของโรงเรียนนี่แหละนะครับเนี่ยแล้วก็
ใช่ครับขโมยมา
จากโรงอาหารนี่แหละซื้อแล้วก็วิ่งเลยครับบิดช้อนมาจากโรงอาหารแล้วก็ กรรไกรเนี่ยนี่ก็ไปเอามาจาก shop เนี่ย shop กรรไกรนี่ก็ยืมครูวันนี้ก็ไปเอา shop ฝึกงาน
ไม่ครับ อันนี้ผมเห็นอยู่ไอ้มองครับ
นั่นไงครับหลุดมาทีละอย่างแล้วเนี่ย
ยืมอยู่โรงฝึกงานครับ
แล้วก็มานั่งทำอยู่ที่เนี่ยข้างอาคารเรียนเนี่ยทำวันสุดท้ายเนี่ยทำอาทิตย์สุดท้ายเนี่ยแหละครับ อันนี้ก็หยอกครับหยอกหยอกหยอกจริงๆแล้วมีการวางแผนการทำงานเป็นขั้นเป็นตอนนะครับเนี่ยนะ
ขโมยมาก็เป็นขั้นเป็นตอน
อย่าไปบอกเขาเลยอย่าไปบอกเขาเลย นะครับ กลุ่มนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
ต้องเรียกว่ายืมแบบไม่คืน
ที่มีการนำเสนองานนะครับ เรียบร้อยเนี่ยมีการทำแผนพับมาด้วยนะครับ เราจะไปดูกลุ่มอื่นกันต่อนะครับ
อันนี้ไม่ได้ยืม